เราอยากให้ประชาชนคนทั่วไปได้เข้าถึงการรักษาโดยกัญชาทางการแพทย์ให้ได้มากที่สุด สามารถเข้าถึงการบริการทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นบทวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขในประเทศไทย สามารถนำน้ำมันกัญชาและกัญชงมารักษาโรคได้แล้วในปัจจุบันนี้ กลุ่มทั้งโรคกล้ามเนื้อนะครับ ปวดไมเกรน ปวดคอบ่าไหล่ ปวดหลัง สามารถทำหัตถการทางการแพทย์ผสมยาของกัญชาเพื่อช่วยในการแก้อักเสบได้เป็นอย่างดี กลุ่มโรคเฉพาะ เช่น กลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง โรคทางระบบประสาท โรคทางผิวหนัง จากงานวิจัยตัวกัญชาสามารถช่วยได้
แพทย์แผนไทยประยุกต์ชุตินันท์คานโสพลเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์ประจำคลินิก Gwellness ค่ะ คนที่ปล่อยให้เกิดโรคไปนานๆ โดยที่ไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องอะค่ะ ก็จะมีอาการร้าวชาได้การรักษานะคะ คนไข้เองเนี่ยก็จะต้องมีการปรับพฤติกรรมบางอย่างท่านั่งท่ายืนหรือท่าเดินท่านอนนะคะ ส่วนของหมอเนี่ยก็จะเป็นการรักษาโดยการนวดเพื่อยืดหยุ่นกล้ามเนื้อค่ะทำให้เลือดลมเราไหลเวียนสะดวกเราก็จะมีการฉีดสเปรย์คลายกล้ามเนื้อเพื่อช่วยลดอาการอักเสบหลังจากการหัตถการด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์แผนไทยเจนิกาแสนยศจาก G Gwellness สหคลินิกค่ะ ผู้ป่วยก็มักจะมีอาการนอนไม่หลับหลับยาก มีสะดุ้งตื่นในตอนกลางคืน ระหว่างวันนะคะ ผู้ป่วยอาจจะมีอาการอ่อนเพลีย หรือว่ามีง่วงระหว่างวันค่ะ ในทางคลินิกของเรานะคะ มีการรักษาอาการนอนไม่หลับนะคะ โดยการใช้ตัวน้ำมันกัญชานะคะ ซึ่งในตัวน้ำมันกัญชาค่ะ ก็จะมีสารสำคัญคือ ซี บี ดี และ ที เอช ซี ค่ะ สารสองตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายทำให้ผู้ป่วยนะคะ หลับลึกได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ระยะเวลาในการนอนหลับอะค่ะนานมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์แผนไทยประยุกต์ปานระวีปงใจนะคะ แพทย์ประจำจีในสหคลินิกค่ะ วันนี้นะคะหมอก็จะมาแนะนำโปรแกรมการรักษาของทางคลินิกด้วยกันนะคะ มีอยู่ สาม โปรแกรมค่ะ โปรแกรมแรกคือ G Nature Sleep ค่ะ เป็นการเน้นการลงน้ำมันการคลายกล้ามเนื้อสำหรับคนที่มีอาการน้อยๆนะคะ หรือว่ายังไม่เคยรับการรักษาสำหรับคนที่มีอาการนอนไม่หลับนะคะ ต้องการพักผ่อนค่ะ โปรแกรมที่สองนะคะ เป็นการรักษาแบบองค์รวม หมอจะเน้นคลายกล้ามเนื้อทั้งตัวนะคะ อาจจะมีลงถึงมัดลึกบ้างในบางจุดที่คนไข้มีปัญหาจริงๆค่ะ ถ้ามาเจอกันครั้งแรกๆหมอแนะนำให้เป็นองค์รวมค่ะ สามารถลดอาการปวดได้ดีค่ะ ในส่วนของโปรแกรมที่สามนะคะ ก็จะเป็นการรักษาเชิงระบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงคอบ่าล่างสะโพกขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเน้นเจาะไปในแต่ละจุดมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการลงกล้ามเนื้อมัดลึก แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการปวดนั้นๆได้ด้วยค่ะ
วันนี้มารักษาอาการเจ็บปวดที่หลังกับที่แขนที่ G Wellness อันนี้เป็นครั้งที่สองคือมารักษาเนี่ยพอเรานวดเสร็จปุ๊บเนี่ยอาการที่เราเคยเป็นมันเหมือนกับเราไม่ได้เป็นเลยหายไปเลยไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลยครับก็มันก็ดีขึ้นเบาขึ้น
เราตั้งอยู่ที่ตลาดลงเกลือท้ายเกาะอำเภอสามโคกปทุมธานีนะคะ ปักที่ Google Map แล้ว search คำว่า G Wellness ก็จะเจอที่ Google Map แล้วก็เดินทางมาได้เลยนะคะ
เรามีรูปแบบของการรักษาแบบแพ็กเกจโปรโมชั่นหลากหลาย แพ็กเกจสมาชิกสามารถเข้าถึงส่วนลดการรักษาได้มากสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท อยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งครับ โปรล่าสุดเป็นโปรรักษาแบบบุฟเฟ่ต์ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สามารถรักษาได้ทั้งเดือน พบกันได้ที่ Gwellness นะครับ